ผมพากันไปทำบุญดีกว่า
ครับผม
นะฮะมาบอกบุญกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันออกพรรษากันแล้วนะครับ
ครับ
ขอเชิญครับพุทธศาสนิกชนนะฮะแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะฮะร่วมพิธีอัญเชิญพระไตรปิฎกครับแล้วก็ร่วมพิธีทอดกฐินณวัดเชตวันนะครับตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฮะโดยมีพระเทพมังคลาจารย์นะครับสมานกิติโสภโนนะครับเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งคณะศรัทธาวัดเชตวันศิษยานุศิษย์แล้วก็ประชาชนเมืองเชียงใหม่นะฮะเป็นเจ้าภาพในพิธีนี้ครับ
วัดเชตวันนะครับตั้งอยู่บนถนนท่าแพตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งขึ้นตามชื่อพระอารามเชตวันในประเทศอินเดียเมื่อครั้งพุทธกาลซึ่งความหมายของชื่อเชตวันหมายถึงพระอารามที่ตั้งอยู่ในป่าเล็กตรงข้ามกับมหาวันวัดฝาแฝดนะครับที่หมายถึงพระอารามในป่าใหญ่
โดยที่ในตำนานนะครับเขามีการเล่าเอาไว้นะครับว่าพระอารามทั้งสองแห่งนี้นะคุณผู้ชมครับเขาสร้างขึ้นพร้อมกันฮะซึ่งวัดเชตวันนะครับสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์พระเจ้ามังรายรัชกาลของพระเจ้าติโลกราชนะฮะโดยวัดมหาวันนะครับผู้เป็นพี่เนี่ยสร้างส่วนวัดเชตวันนะครับผู้เป็นน้องสร้างฮะก็สร้างกันไว้ราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะฮะถึงประมาณ สองพันสามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ
จุดเด่นของวัดเชตวันนะครับก็คือพระเจดีย์ศิลปะแบบพม่าที่เรียงรายกันสามองค์ด้านหน้าเนี่ยมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับเจดีย์ทั้งสามองค์องค์ระฆังถึงยอดเจดีย์ประดับด้วยกระจกสีลวดลายงดงามเหมือนกับเจดีย์ทั้งสามองค์นะครับแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเกิดมีลมแรงฝนตกหนักทำให้เกิดฟ้าผ่าที่ปลายยอดเจดีย์หักลงมาพร้อมกันนะครับซึ่งพระเทพมังคลาจารย์และเหล่าศิษยานุศิษย์เนี่ยได้บูรณะปฏิสังขรณ์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามรูปทรงเดิมแล้วครับ
ในอดีตครับคุณผู้ชมฮะวัดเชตวันนะครับเคยเป็นวัดร้างฮะในห่วงเวลาหนึ่งนะฮะก่อนที่พระเทพมังคลาจารย์ครับจะได้บูรณะให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเมืองล้านนานะฮะจนมีผู้คนเนี่ยศรัทธากราบไหว้จากทั่วโลกขาดก็แต่กุฏิที่พักของพระสงฆ์นะครับจึงได้มีการจัดการทอดกฐินนะครับเพื่อนำปัจจัยมาสร้างกุฏิสงฆ์รวมทั้งมีการสร้างศาลาบำเพ็ญบุญอเนกประสงค์ฮะซึ่งชั้นล่างเนี่ยเขาจะสร้างเป็นกุฏิเรือนรับรองนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยตามภาพนี้เลยนี่แหละนะฮะ
ครับนี่
ส่วนชั้นบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นกุฏิสำหรับรับรองพระผู้ใหญ่นะฮะซึ่งจะมีการวางศิลาฤกษ์ในวันในวันทอดกฐินในครั้งนี้นั่นแหละ
นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ทุกท่านเลยนะฮะร่วมทำบุญทอดกฐินในวันที่
นะฮะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับหรือสามารถร่วมทำบุญสมทบทุนได้ที่วัดเชตวันตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนท่าแพเชียงใหม่เลขที่บัญชี หนึ่ง หก แปด หนึ่ง แปด สาม สาม หนึ่ง หก แปด ชื่อบัญชีวัดเชตวันนะฮะตามที่เราได้ขึ้นเอาไว้ให้นะครับถ้าใครที่อยากจะร่วมบุญในการทอดกฐินครั้งนี้ก็สามารถมาร่วมบุญด้วยกันได้นะครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะผู้ชมนะฮะนะผมว่าร่วมกันทำบุญดีกว่านะฮะอ้าวนะฮะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ครับ ครับ
สาขาถนนบ้านแพนะฮะจังหวัดเชียงอ่าท่าแพนะฮะจังหวัดเชียงใหม่และที่บัญชีนะครับก็หนึ่งหกแปด
อ่าท่าแพครับอ่าครับผม
หนึ่งแปดสาม สามหนึ่งหกแปดย้ำอีกครั้งนะครับและที่บัญชีฮะหนึ่งหกแปด หนึ่งแปดสาม สามหนึ่งหกแปดนะครับชื่อบัญชีก็ชื่อวัดเลย
ครับ วัดเชตวัน
วัดเชตวัน
ครับผมนะฮะก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับนี่
อืม น่าไปเหมือนกันเนาะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วย
อ่ายี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้
เอออากาศกำลังดีเลยช่วงนั้นอะ
ครับผม อ่า